นะครับ ผมจะถ่ายทำ หลวงปู่ทวด หลวงพ่อทวด เสาอากาศนะครับ ตัวหนังสือเสาอากาศนะครับ ดูก่อนนะครับ ดู ข้างหน้าไปก่อนนะครับ สวยไหมครับ เสาอากาศนะครับด้านหลังเป็นเสาอากาศนะครับเป็นตัวหนังสือเสาอากาศ ครับ สวยจริงๆนะครับดูหูดูมือ นะครับ ดูหน้าตาหลวงปู่ทวดนะครับ หลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะครับ เสาอากาศนะครับ เดี๋ยวดูด้านหลังแล้วดูเสาอากาศเลยนะครับ ถ้ามีกล้องก็จะดูจะรู้จักนะครับ เห็นไหมครับ จากชอช้างขึ้นไปงองูงองูตัวหนังสือขึ้นไปรอเรือ แล้วก็ ไปถึงตัวยันไปถึงตัวหนะเลยนะครับ ไปถึงตัวหนะเลยนะครับเสาอากาศนะครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เนี่ย นี่เห็นไหมครับนี่ งองูชอช้างนะครับ เนี่ย ถึงตัวหนะข้างบนเลยนะครับทะลุไปอันนี้ไม่มีกล้องให้ดูนะครับ ไม่มีกล้องให้ดู นะครับสวยจริงๆเสาอากาศนะครับ สุดยอดนะครับพิมพ์นิยมด้วยนะครับ หลวงพ่อทวดนะครับ เตารีดเสาอากาศตัวหนังสือนะครับ ถ้าต้องการก็ติดต่อได้เลยนะครับ ไม่แพงเหมือนกับเซียนขายในห้างนะครับผมอยู่ละเอียด ทวนทองหนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับ ถ้าจะดูพระอะไรก็แล้วแต่พิมพ์ทวนทองหนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับพิมพ์ช่องผมเลยนะครับ ขึ้นเลยนะครับ ครับถ้าดูถ้าชมกันแล้วก็ขอขอบคุณท่าน พี่ๆน้องๆหรือว่าครูบาอาจารย์ทุกท่านทุกคนนะครับผมเป็นคนอีสานนะครับครับขอบคุณครับที่ดูที่ชมกัน นะครับ ครับขอบคุณครับ